โอ้ โอ้โอ้แหลก
เล่นกับแฟนเขาโคตรมันเลย โอ้ฟังเสียง สวัสดีครับผมมายแมนเนนะครับ วันนี้เราอยู่กันทั้งทีมและเรามีแขกรับเชิญสองคนสุดพิเศษด้วย
ครับรุ้ครับผม
แล้วก็น้องชายยูโร ฉะนั้นวันนี้เรากำลังไทยเล่นเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งถ้าว่าคุณดูคลิปนี้อยู่ก็แสดงว่าเราอัพคลิปนั้นไปแล้ว ถ้าคุณยังไม่ดูไปดูนะ ตอนนี้เราพักจากไทย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเล่นเกมกับแฟนคลับวันนี้นะครับ ก็คือเราจะเล่นเกม Pubg เรามี เก้า คนที่บ้านวันนี้ เราจะเปิดห้อง custom เล่นกับแฟนคลับ ทุกคนจะเป็นหัวหน้าทีมทีมละสิบคน ก็คือทั้งหมดเราจะเล่น เก้าสิบ คน เราดูว่าทีมใครจะเก่งที่สุด
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอะไรครับก๊อฟแน่นอนอะไรครับ เออ
เคยเคยรู้จักฉายาเปล่า
อาชายาอะไรครับ
ลูกซองพันเมตร
ไม่รู้จัก โอเค ฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่อง My Mate Nate เราใกล้จะถึง สิบ ล้าน ฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ซื้อเสื้อ My Mate Nate โอ้คุณทำอะไรนี่คือเสื้อที่ดีที่สุดในโลกนะครับอ่ะไปซื้อที่ my mate nate dot com นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะชวนแฟนกลับมาเล่นเฮ้ยผมมีข้อความที่จะฝากถึงรุจนะครับ
รุด เล่น กอไก่สระอากอไก่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวเจอกัน
ตอนนี้เต็มแล้วนะครับ เก้าสิบ คน
ดูว่า FC ใครจะได้โหดสุด
เก้าสิบ คนนะครับ ดูเรามีทีมแฟนคลับทุกคน เมื่อกี้มีคนในทีมบอกว่าอยากอยู่ในทีมโค้ชนายเพราะอยากจะฆ่าเน็ตเฮ้ยพร้อมพร้อมเต็มที่
ยิงเน็ตก่อนยิงเน็ตก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาร์ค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 คนนึงดิ
เออเออเออเลขห้าตามเลขห้าเลยเออ
จัดบ้านจัดบ้าน
อุ้ย โอ้ยเสียงปืนเยอะมาก ฟัง ฟังเสียง
เอ้ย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 ผมแปดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้พี่เพียวแจกอ่ะพี่เพียวแจกอ่ะ
เฮ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ยทีมเรานำอยู่ทีมเรานำอยู่สู้
โอ้โหอันนี้โคตรสนุก เล่นกับแฟนเขาโคตรมันเลย โอ้ยโยนระเบิดโยนระเบิด อ่าถ้าจะชุบเพื่อนมันใช้เพียงแค่หนึ่งวินาทีนะช่วยได้
กระสุนจะหมดแล้วครับ
เฮ้ยทีมเราแข่งได้แล้วเว้ยเฮ้ยทีมผม
อ่า
ๆสวย
อ่า โอ้ เสียงโคตรเยอะ
จะได้ที่หนึ่งสักทีอ่ะ
ซอมบี้ดีเซล ตายคู่
พี่เพียวพี่เพียวพี่เพียว
ผมไม่มีไม่มีกระสุนไม่มีอะไรเลย
สวย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
แม่งทีมผมแม่งออกหมดเยอะ
สองนาทีสองนาที
โอ้ยลูกเอาลูกเอา
อ่า
ชนะแล้ว
ยอดครับ
ใครชนะใครชนะทีมเน็ตได้ที่สองทีมรุดใช่ไหมเฮ้ยดูแต้ม
ครับผม
แต้มเท่าไหร่มันปองไหม
ผมยิงไปห้าตัวเอง
เฮ้ยรุด
นี่ไงแต้มสกอร์สองร้อย
รุดคือหนึ่งเนทคือสองใครคือสามเพียวคือสามใครสี่ก๊อฟใครห้าเอ็มใครหกนายใครเจ็ดเช้าใครแปด
น่าจะแปดกับเก้า
เฮ้ย
หลุดมันหลุด
มันหลุด
เฮ้ย โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราสร้างห้องใหม่แล้วก็เล่นแต่รอบนี้เราจะเอาพื้นที่แบบเล็กกว่านี้อีก เกมสองเกมต่อไปนี้ เราจะเล่นแบบไม่มีปืน ทุกคนมีกระทะ และเราทำให้วงเล็กที่สุดที่จัดได้ เพราะฉะนั้นโอ้นี้จะมั่วน่าจะสนุกดีนะครับมาก่อนเราเริ่มเล่น เราบอกให้ทางเก้าสิบคนเข้าไปแล้วก็เราจะถ่ายรูป
เฮ้ยมีคนจีนเหรอ
ไม่มีทางไม่มีทางรอดนะ ตรงกลางเลยนะ
มันมีคนจีนไม่รู้เรื่องเหรอพี่เนท
ไม่เป็นไรก็เอาถ่ายรูปแป๊บนึง
โอ้
โอ้
โอ้แหลก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยมันจะตีผม
มามาตรงนี้ ทุกคนมาเจอเน็ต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 เออ
เอาฆ่ากันแล้ว
เอา เอามาเลย ฆ่าเลยจัดไปจัดไปเอ้ย เฮ้ย ผมอยากฆ่าหนึ่ง
พี่พี่เพียวพี่เพียวทำไรหน่อยดิครับพี่เพียวช่วยลูกทีมหน่อยผมกลางลงสูงพี่
โอ้ย มีคน มีคนมีปืน มีคนมีปืน ทีมผมเป็นที่ห้าตั้งแต่แรก
ไปไหนน่าจะเกมเออรู้พี่ยามพี่ยามได้ เก็บปืนเหรอพี่ยามเก็บปืน
พี่เนทพี่เนทด้านหลังพี่เนท
เฮ้ยผมขาคนที่มีปืน อ๋อไม่มีกระสุน
มันมีปืน
ที่ผมได้ที่ห้าใครได้ที่หนึ่งเพียวเฮ้ยครั้งแรกในชีวิตเพียวได้ที่หนึ่ง
แต่นี้มีคนอื่นด้วยนะ
อ่าโอเคนับไม่ได้ใครที่สองที่สองก๊อฟเคที่สาม น่าจะทีมรุดก็รุดหลุดที่สี่เอ็มทีมเนททีมเนทที่ห้าใครหก
ไม่รุดหลุดเลย
นายที่หกเจ็ด
ผมครับผมผมที่
แปด
ทำไมได้ที่เจ็ดเท่ากัน
เฮ้ยเจ็ดเท่ากัน
พี่ก็ได้ที่เจ็ด
ถ้างั้นบอยก็โลเหมือนเดิมสองรอบ เกมที่สามแล้วนะครับวงเล็กที่สุดทุกคนมีเบิร์นมัวแน่นอนมัวแน่นอนพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัวเตรียมตัวอันนี้จะโคตรมั่วเลยนะครับ โอ้ฟังเสียง
พี่เปียวครับใต้บ้านใต้บ้านพี่ล็อกหนึ่งแล้วครับ
ใต้บ้าน
เริ่มแรกแรกอะแต่
แตกจริงแตกจริงแตกจริง โอ้ยเขาไปสองร้อยเก้าสิบแล้วเฮ้ยไอ้สองร้อยเจ็ดสิบ เจ๊โหดจังวะเฮ้ย
เขาตามทันแล้ว ยังไงก็นับเบาหวาน
เฮ้ยผมตายอีกแล้ว ว้าว
เอาหน่อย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 
อ่าแล้วตกที่สี่แล้ว
กระตุกมันกระตุกเลยวะเราที่เจ็ด
อ่าผมตาย
อีกสามสิบวิ
ใครวะที่หนึ่งใครแบกวะยิงไปสามร้อยกว่าแต้ม
โอเคใครที่หนึ่งไม่เป็นเนทที่สอง รูทใครที่สาม
สาม
ก๊อฟใครที่สี่เอ็มห้าเฮ้ยบอยไม่ใช่โลสุดเหรอเฮ้ย
ไม่ธรรมดาบอกเลย
หกเพียว เจ็ด อ่ะเพียวหกกับเจ็ดไม่ได้
รู้ว่าที่ไหนลืม
ไม่ดูก่อนล่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่นเกมกับแฟนครับบอกเลยโคตรสนุกโคตรมันถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และช่อง เออขอบคุณที่มาเล่นวันนี้นะครับรูท
สนุกมาก
และทุกคนอย่าลืมไปซื้อเสื้อ My Mate Nate มายเมทเนท ดอท คอม นะครับเจอกัน